เรียบร้อยร้านนี้ทำอะไรก็ได้งานช่าง
ทะเลาะด้วยนะ
แน่นหนา
จัดไปยังไปเอา one two three.
สวัสดีครับ วันนี้ผมน้าชัยวัฒน์นะครับ จะมารีวิว ติดตั้งปี๊บนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับโดยช่างนกนะครับร้านจักรยานบางกรวยครับ นี่ครับ ได้มาจากเพจเพจหนึ่งนะครับคนไทยขายนี่แหละครับ เดี๋ยวให้พี่นกติดตั้งให้ครับผม ช่างนกก็เริ่มถอดจับท้ายออกนะครับผม
เริ่มจากข้างซ้ายก่อน
ครับ
น่าจะประมาณนี้
อ่า ยาวพออยู่มั้ง
ตกลงมันต้องวางล่างอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้แหลกชุดคลิกนะครับติดปี๊บใบเดียวนะครับ เห็นคนขายบอกว่าหนาหกมิลนะครับผมจะหนากว่าชาวบ้านเขาอยู่ชาวบ้านเขาเจ้าอื่นจะหนาอยู่ประมาณสี่มิลเขาบอกอันนี้หนาหกมิล เป็นโลหะนะครับเป็นเหล็กนะครับผม
ใช่ป่ะไม่เข้าเหรอ
ต้องวางข้างบนพี่
ต้องวางบนนะ
วางข้างบนแล้วจะมีตัว
เออเนี่ย
อ่า
ได้ไหมลักษณะจะเป็นแบบนี้
อ่าใช่
เนี่ย
นั่นแหละ
เนาะ
แล้วก็มาไขให้แน่นนะครับผมเรารู้แล้วว่าติดยังไง อันนี้เป็นการติดครั้งแรกเลยนะครับ ของช่างนกนะครับ
อืม แผ่น แผ่นยึดแผ่นยึด
ก็แผ่นมาติดตั้งก่อนนะครับผม พอใส่แหลกเสร็จแล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนจะต้องใช้วิธีแบบเจาะ เจาะปี๊บนะครับแล้วก็ใช้น็อตยึดแต่สมัยนี้เขาก็จะทำตัว ติดตั้งแบบคลิกแบบง่ายมาให้นะครับผม เป็นตัวล็อกเลยนะครับใช้กุญแจไขออก แข็งแรงแน่นหนานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสายตานะครับ จับให้ตรงครับ ล็อกแล้ว ง่ายๆ สั่งไปรษณีย์มาติดตั้งกันเองได้นะครับ
ลองวางเบาะดูไหม
อืม
จริงๆแล้วมันมันมีสองอัน มันให้ขั้นตอนที่หนึ่งทำความสะอาดก่อน ให้มาแบบ ประหยัดมาก เช็ดให้หมดเลย ไหนเขาให้มาแล้วเช็ดไปก่อน
อันที่สองทำอะไรพี่นก
อันที่สองก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมแหละ แต่มันเป็นแบบแห้งกับแบบเปียก ยังไงประมาณนี้ สะอาดที่สุดอ่ะมันจะได้ติดอยู่แน่นๆทนๆนานๆ
นี่ติดเบาะพิงนะครับ ให้กับแม่บ้านนะ ซ้ายขวา เดี๋ยวกูจะเอา เค อาร์ มาติดปี๊บ อืมถอดออกแม่ ล็อกไหม เรียบร้อยร้านนี้ทำอะไรก็ได้งานช่าง
มันล็อกด้วยนะ
แน่นหนา โอเคเรียบร้อย